เขาบอกว่าเล่นตลกดีกว่าหน้าอย่างมึงอ่ะ
เสียงเสียงดัง
ตอนนี้มันเปิดงานกูยังนึกถึงตอนมันหน้ามันขำมันที่มันงานอะไร มันเป็นปัญหา เป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหม
เก่งหน้า
หลายท่านไม่รู้ว่าขึ้นเพลงอะไรแล้วเนี่ย
ให้ลม
ให้ลมให้ฟ้าได้ฟัง
อืม
ว่า
เอาเอา
เสียงขึ้นเสียงขึ้น
ไม่ใช่เนี่ยพอเราปุ๊บมันจะ
แอคโคมันแอคโค
เฮ้ยอายล็อกหน้าตึงมั้งดิ
เออน้องเขาโอ้โหอารมณ์เสียเลยเนี่ยอารมณ์เสียเลย
เราไม่มีอะไรอายอยู่แล้ว รออยากเล่น แต่เราล้อเสียงมันก็
โอ้ยหน้าไปก่อน เพลงตามที่หลัง
จบไปแล้วจบไปแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เอาปุ๊บมาช่วยเหรอปุ๊บ
เออว่ะ
ทั้งวงดิทั้งวงดิไม่วงจะเล่น
กูจะเล่นไปออดิชั่นแล้วด้วย
เราเก็บฟอร์มไว้ฉายครึ่งหลัง
แพ้สิงคโปร์
แพ้เหรอเฮ้ยมันนำอยู่หนึ่ง
แพ้เหรอ
เหรอไม่รู้
ไอ้เหี้ยไอ้ตนมือเบสสายฟ้าฟาดไปนั่งเมาแล้ว
ไอ้หลงไอ้หลงไม่ใช่สิงคโปร์เดี๋ยววันนี้ เออ
อันนี้ได้
เพลงอะไร
ตกลงกันได้เนี่ย
อันนี้ขึ้นมา
เฮ้ยกูกางเต็นท์นอนรอแล้ว
เดี๋ยวไปก่อนแล้วเดี๋ยว เห็นอย่างเงี้ยมีไฟนะเว้ย
เรามีเพลงใน list ตั้งเป็นร้อยตอนนี้ทำไมเลือกไม่ได้ ได้เลยตามตามคิวไปเลยไม่ต้องไม่ต้องข้าม
เลือกไม่ได้
เฮ้ยมันเล่นกันเองนะ
ซานต้า ไอ้ซานต้าไม่มา
เฮ้ยเชิญเชิญพี่ต่อครับผมเชิญพี่ปูครับผมให้เขาวงหน่อยเขาวงหน่อย สุดยอด ยอดเยี่ยม เหลือรับ perfect
ลืมแล้วใหญ่เจ้าเอ๋ย สัญญา จะรักกันไว้ มันมาอีกแล้วเสียงเนี่ย แต่ก่อนจะจากกันนั้น โปรดได้ฟัง
ฉันสักเป็นไร ฟังนะฟังฉันก่อนโปรดจะได้ร้าวร้อน อ้อนวอนด้วยหัวใจ เธอรักเขาใช่ไหม ขวัญใจ บอกฉันหน่อยคนดี ฉั
เขาไม่ใช่ฉัน
นมีดีที่ไหน
แม่งตรง
เธอจึงละเมอ เธอจึงอยู่รำไป โปรดอย่าลืมรักเราที่เคยฝากใจ โปรดเห็นใจ ขอจงได้ลานี ลืมและลืมเจ้าเอ๋ย ก่อนเราเคยรักกัน ทุกคืนวันหวานชื่น ไม่รักก็โปรดอย่าฝืน ขอให้คืน อย่ากลับคืนกลับคำ
แก้ตัวอีกที
เขา มีดีที่ไหนเธอ เธอจึงละเมอ เธอจึงอยู่ลำไป โปรดอย่าลืมรักเราที่เคยฝากใจ โปรดเห็นใจ ขอจงได้ปราณีเมื่อลืมและลือเจ้าเอ๋ยก่อนเราเคยรักกัน ทุกคืนวันหวานชื่น ไม่รักก็โปรดอย่าฝืน ขอให้คืนอย่ากลับคืนกลับคำ ฉันจะได้ไม่ลืม ตบมือให้กับพี่ชินครับผม มือกลองครับผม พี่ตอบมือเบสครับผม อันนี้จะจบแล้วล่ะพี่ต้อมครับมือคีย์บอร์ดครับผม พี่กนิษฐ์ครับมือลีดครับผม พี่โป๊มือแซก ส่วนไอ้ตุ๋ยมือแซกครับผม พี่หมิงพี่หมิงพี่หมิงครับ ภูสมิงสมสนุกครับผม พี่สมิงก็บทเรียนสอนรักครับผม ครับผมจัดไปครับในเพลงบทเรียนก่อนวิวาห์ครับผม
มันร้องผิดทุกเพลงเลย